สวัสดีนะครับเพื่อนๆนี่เป็นคลิป ราศีกรกฎประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถามว่าสิ่งใดที่ซ้อเห็นในกระดานโหรก็คงต้องบอกว่า ความกระตือรือร้นการขยันขันแข็งหรือการทำงานนั้นอาจจะลดน้อยถอยลง มันเต็มไปด้วยความเครียดเต็มไปด้วยความที่ใจร้อนเต็มไปด้วยการที่อารมณ์นั้นอาจจะไม่ปกติ ฉะนั้นก็ฝากนิดนึงนะครับสำหรับชาวกรกฎทุกท่านนะครับทำอะไรใจเย็นๆทำอะไรใจร่มๆเดือนนี้ถ้าเป็นถ้าเราสามารถควบคุมตัวเองได้ ถ้าเราสามารถควบคุมตัวเองได้เชื่อว่าชาวกรกฎหลายๆท่านนะครับจะมีเรื่องน่ายินดีเข้ามาในชีวิตค่อนข้างเยอะในความสำเร็จนะครับในมิติต่างๆและหลายๆคนนะครับก็คงต้องขอฝากเตือนที่ใช้ชีวิตอยู่บนท้องถนนหรือมีการใช้รถใช้ลาเยอะกว่าปกตินะครับก็คงขอฝากเอาไว้หนักๆเลยว่า ควรจะขับรถด้วยความ ระมัดระวัง เพราะเดือนนี้เดือนตุลาคมเป็นเดือนแห่งการท่องเที่ยวนะครับเป็นการเป็นเดือนที่เปิดมาเป็นเดือนแรกที่คนจะขึ้นดอยขึ้นภูนะครับไปรับลมหนาวฉะนั้นก็เชื่อว่าชาวกรกฎหลายๆท่านนะครับที่ มีจังหวะวันหยุดนะครับในช่วงออกพรรษาอะไรก็ดีนะก็อาจจะมีเกณฑ์ที่จะไปรับลมหนาวนะครับขึ้นดอยขึ้นภูฉะนั้นการขับรถขับลาก็ควรจะต้องระมัดระวังและ ตรวจสภาพรถให้ดีนะครับถ้าผ่านในช่วงปลายเดือนไปแล้วนะฮะหลังวันที่ยี่สิบสี่ไปแล้วเนี่ยอ่าโทษทียี่สิบเอ็ดไปแล้วเนี่ย ซอจะไม่ค่อยเป็นกังวล ซอจะไม่ค่อยเป็นกังวลนะฮะ แต่ถ้าเป็นในช่วงต้นเดือน นะจนถึงกลางเดือนตรงนี้อาจจะเป็นกังวลใจเล็กน้อยนะฮะเล็กน้อยทำไมถึงเล็กน้อยเพราะมันมีดาวศุภเคราะห์โคจรสัมพันธ์ ฉะนั้นการที่ดาวศุภเคราะห์โคจรสัมพันธ์แก่ดวงชะตาตนเนี่ย มันบ่งบอกถึงการเขาเรียกว่าคุ้มโทษคุ้มภัย นะฮะในทางหลักโหราศาสตร์เขาเรียกว่าคุ้มโทษคุ้มภัย ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันคุ้มได้ทั้งหมดไหมมันก็แล้วแต่คนด้วยนะแล้วแต่คนด้วยฉะนั้นก็ขอฝากเตือนนะฮะส่วนในเรื่องของความกระตือรือร้นในเรื่องของความเครียดในเรื่องของอะไร มันอาจจะมีนะอาจจะมีเข้ามาความกระตือรือร้นเราอาจจะลดน้อยถอยลงนะครับเต็มไปด้วยความเครียดเต็มไปด้วยปัญหานะค่อยๆแก้ฮะค่อยๆแก้เดือนนี้อาจจะเป็นเดือนหนักของทุกๆราศี ไปดูในเรื่องเงินเรื่องทองนะครับคาดหวังอะไรบ้างได้ไหมนะครับสำหรับชาวกรกฎคาดหวังได้ครับ คาดหวังได้แต่หมดเปลืองไหมหมดเปลืองครับแล้วก็ มีกลิ่นไอหมดเปลืองอย่างรุนแรงในช่วงต้นต้นเดือนนะมีกลิ่นไอหมดเปลืองรุนแรงในช่วงต้นต้นเดือนจนถึงกลางเดือนฉะนั้น เชื่อว่าชาวราศีกรกฎมีโอกาสจับจ่ายใช้สอยมีโอกาสสิ้นเปลืองเงินทองค่อนข้างมาก นะครับส่วนการคาดหวังในเรื่องรายได้ที่จะเพิ่มพูนปรับค่าแรงนะครับเงินเดือนขึ้นค่าราชการปรับซีขับปรับขั้นนะครับก็ยินดีด้วยนะครับก็ยินดีด้วยมีโอกาสค่อนข้างมากนะครับสำหรับกรกฎ นะครับแต่ในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยก็โอเคละถ้าเราตัดรายจ่ายที่ไม่จำเป็นออกได้นะครับก็เชื่อว่าเดือนนี้น่าจะยิ้มออก นะน่าจะยิ้มออกแต่ถ้าคุณตัดกิเลสของคุณไม่ได้ตัดรายจ่ายของคุณไม่ออก เดือนนี้ก็อาจจะ เป็นเดือนหนึ่งที่ชักหน้าไม่ถึงหลังนะก็คงอาจจะขอยกยอดไปในช่วง ปลายปลายเดือนนะปลายปลายเดือนนะครับถึงจะมีทิศทางของการจับจ่ายที่ลดน้อยถอยลง อ่ะไปดูในเรื่องของการงานนะครับทีนี้บอกแล้วว่ามันความกระตือรือร้นมันน้อยลง ฉะนั้นในเรื่องของการงานเนี่ยซอเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะมีความเฉื่อยชาเฉื่อยแฉะ นะครับ มาจากอะไรมาจากความเครียดมาจากความเครียดฉะนั้นพอมาจากความเครียดในความเฉื่อยชาเฉื่อยแฉะอาจจะทำให้เราโดนตำหนิติเตียนได้ไหมก็อาจจะมีบ้างนะครับแต่รุนแรงไหมซอเชื่อว่าไม่รุนแรง เพราะซอบอกแล้วนะฮะว่าเดือนนี้มีดาวศุภเคราะห์โคจรสัมพันธ์ ฉะนั้นการคุ้มโทษคุ้มภัยจากผู้หลักผู้ใหญ่จากหัวหน้างานจากผู้จัดการจากเจ้าของโรงงานนะครับก็ยังคุ้มโทษคุ้มภัยเราอยู่ รวมไปถึงเดือนนี้ยังเป็นเดือนแห่งความสำเร็จนะครับเป็นเดือนแห่ง ถ้าเราทำงานอย่างรอบคอบและมีความกระตือรือร้นสู้กับตัวเองนิดนึงนะครับก็อาจจะทำให้ เรานั้นนะครับมีโอกาสได้รับคำชมเชย แล้วก็อย่างที่บอกนะฮะมีโอกาสโปรโมทในเรื่องของรายได้ในเรื่องของสี่ขั้นในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงาน ฉะนั้นในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานนะครับมีทั้งข่าวดีและก็ข่าวร้าย แต่ข่าวดียังเยอะกว่า นะครับข่าวดียังเยอะกว่าเพราะว่าซอให้น้ำหนักที่ดาวศุภเคราะห์ ส่วนในเรื่องของความรักความใคร่ตัวนี้ซอให้ติดลบเลย ติดลบแบบตัวแดงแบบแดงจริงๆเลยนะฮะ น่าจะเกิดความเครียดจากจุดนี้ด้วยนะครับที่ทำให้เราเฉยชาเฉยแฉะแล้วก็เกิดความเครียดนะครับน่าจะเกิดจากเรื่องของความรักเป็นหลักด้วยนะครับเพราะว่าในเรื่องของความรักนะฮะมีโอกาสแตกหักไหม ซอบอกเลยนะฮะเดือนตุลาเนี่ยเป็นเดือนที่มีโอกาสแตกหักค่อนข้างสูง ฉะนั้นใครที่เป็นชาวกรกฎนะครับไม่ว่าอาทิตย์อยู่ที่กรกฎหรือลัคนาอยู่ที่กรกฎนะครับส่วนเพื่อนๆท่านใดนะครับไม่รู้ว่าตัวเองราศีอะไรนะครับทักทายมาได้เดี๋ยวซอจะบอก นะครับส่วนท่านใดที่ชื่นชอบคลิปซอก็ช่วยกันแชร์นิดนึงนะครับคนอื่นจะได้เห็นหน้าซอ อ่ะไปดูต่อนะครับในเรื่องของความรักเนี่ยซอบอกเลยว่าติดลบแน่นอนนะครับในตรงส่วนของดาวคุ้มโทษคุ้มภัยคุ้มอยู่ไหม ซ้อเกรงว่าจะคุ้มไม่อยู่ นะฮะคุ้มอยู่นะยังคุ้มภัยอยู่แต่เกรงว่าจะคุ้มได้ไม่ทั้งหมดฉะนั้นโอกาสที่จะทะเลาะทุ่มเถียงโอกาสที่จะมีปัญหากับคู่ครองโอกาสที่จะ เมินเฉยกันนะครับหรือมี อะไรที่ไม่ลงรอยกันนะครับในเรื่องของความรักมีโอกาสเกิดขึ้น และหลายๆคนนะครับคงต้องร้องไห้โฮกันไปเลย นะครับขอให้โชคดี